สวัสดีค่ะ หมอออมนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับเคสคุณเบิร์ตค่ะ เคสคุณเบิร์ตนะคะ เป็นเคสปรับรูปหน้านะคะ โดยการฉีดฟิลเลอร์ลงไปนะคะ เพื่อเป็นการยกกระชับใบหน้าร่วมกันกับการที่แก้ไขบริเวณที่มีความหย่อนคล้อยบนใบหน้าคุณเบิร์ตเนี่ยจริงๆเรามาด้วยอาการที่แบบรู้สึกว่าเออตื่นขึ้นมาแล้วนะ นอนเต็มที่แล้วแต่ยังรู้สึกอิดโรยอยู่นะคะ ก็วันนี้นะคะ หมอทำการฉีดปรับรูปหน้าโดยการที่ทำให้คุณเบิร์ตเนี่ยดูใบหน้าดูสดชื่นขึ้น เดี๋ยวเราดูรูปก่อนทำก่อนได้เลยนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่ารูปก่อนทำเนี่ยคุณเบิร์ตดูแบบขนาดหน้าใน position ปกตินะคะ ก็ยังดูเหนื่อยนะคะ แต่ว่าพอหลังจากที่เราทำฟิลเลอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ มาชมกันใกล้ๆนะคะ บริเวณใต้ตาค่ะจะดูเต็มขึ้นนะคะ แล้วก็ดูสดชื่นขึ้น แต่ยังคง look ให้มีความแมนอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยลักษณะของผู้ชายจะฉีดแตกต่างกันออกไปกับผู้หญิงนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าฟิลเลอร์เนี่ยผู้ชายสามารถทำได้ไหมฉีดออกไปแล้วจะสาวหรือเปล่า ผู้ชายก็สามารถทำได้ค่ะ เนื่องจากว่าผู้ชายเนี่ยก็จะมีเส้นเอ็นตรงบริเวณใต้ตานะคะ ที่ทำให้ดูแล้วรู้สึกหย่อนคล้อย แล้วก็ใบหน้าดูไม่สดชื่นนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ สามารถฉีดฟิลเลอร์ได้เช่นกันค่ะ ถ้าใครที่อยากปรับรูปหน้ากับหมอนะคะ add ไลน์แอดนะคะ นัดคิวกันเข้ามาก่อนค่ะ แล้วก็มาพบกันนะคะ หมอประเมินเองดูเคสค่ะ ที่ Treesurang clinic ค่ะ สวัสดีค่ะ